สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Hanuman World เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลย ก่อนจะไปเล่นนะครับ เราก็ต้องมาพักเติมพลังก่อนที่ Three Monkey นะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูอาหารกันเลย
ปึ้งบรึบึงบรึบึง ร้อนจังเลย
Hanuman World, to all the guests here.
โอ้โห
Just enjoy your dinner.
ช่วยได้เยอะ
มันมีน้องดูแปลกๆ
ดูแปลกๆ มาชิมดู เออ
ตอนนี้นะครับเราก็จะไปเตรียมตัวไปเล่นกิจกรรมกันนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนกันเลย
ไปเลย
อันนี้น่ากลัวมากเลย อันนี้ดูน่ากลัวจัง
Yeah, it's so hard. No, no.
คุยภาษาไทยกับป๊าได้ไหม ฟังไม่รู้เรื่อง
No. Going.
ไหนว่าไม่เหนื่อย นี่ไงใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ไหนว่าไม่เหนื่อยทำไมขาอ่อน อย่าหอบเดี๋ยวเขารู้อาการ
โอ้เดินต่อไม่ไหวแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราไปนั่งพักตรงนู้นแล้ว
ถึงแล้วเนี่ย
ฮึบ ฮึบ ไปคนแรกเลยไหมภูเก็ตอ่ะ
โอเค
โอ้ไม่ไหวเหนื่อย
บ๊ายบาย เฮ้ยพี่ไปก่อนแล้ว น้องไปก่อนเลยไหม
อายาสุดยอดเลย
อ่าแหม
It's so bad.
พร้อมนะ
พร้อมไหมน้องพร้อมไหม
ภูเก็ต
เฮ้ย ภูเก็ต
Let's go.
วิววิววิวอะไรเนี่ย
หนึ่งสองสามไป
ไป
It's so bad. Hello.
โอเคไหม
หนึ่งสอง
โอเค
โอเคครับไปเลย
อ้าตัว เฮ้ยมันหันหลังละ
เออ
สุดยอดยิบไฟหน่อย แจ๋วเฮีย
ไอสี่ร้อยดีกว่า
เออสี่ร้อยโลวัต
กลัวไหม
ไม่กด
ไม่กลัวเนาะโอเคหนึ่งสองสามไป
ไม่กลัวไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่กลัวร้องได้ลูก
โอเค This is so bad.
หมายความว่าไง
วิ่งไปเลยเนี่ยวิ่งไปเลย
วิ่งเลย โอเคหนึ่งสองสาม
วิ่งไป
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อันนี้แหละเสียวมาก น่ากลัวจัง
น่ากลัวเหรอนี่เพิ่งสองด่านเองเหลืออีก
เสียวมากอ่ะ
เฮ้ย
เหลือ
เด็กสิบหก
ด่านที่สอง
สิบหกด่านลงไปอะไม่
แรกแรกบอกว่าอะไรแรกแรกบอกว่าอะไร
ไหนบอกว่าอยากเล่นไง
สั้นๆไม่ใช่เหรอแรกๆสั้นๆไม่ใช่เหรอ
เย้
อันนี้ยาวพอไหม
ลูกให้ดูดูความไกลไหม
ยาวพอไหมเนี่ยยาวพอไหมเนี่ยนี่ นี่ดูข้างล่างนี่ลองมองข้างล่างนี่
โอ้โห
เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ เอาแล้ว
This is so scary.
นี่เดี๋ยวน้องดูพี่เขานะดูพี่เขานี่
น่ากลัวน่ากลัว
นี่เออนี่นี่ ดูพี่เขาเลย น่ากลัวเลย
ไม่ต้องเรียนแบบนะไปธรรมดาแล้วเราอ่ะ
เออ
ตอนนี้พี่จะเอาจริงแล้วนะ
โอเค
เออ
เอา
โอเค
เสียงอย่าอ่อยเสียงอย่าอ่อย
ผมไม่ไหวอะค่ะ
ไหวสิลูก
ดูน้องเดี๋ยวไม่กลัวเลย
เออ
เดี๋ยวป้าจัดจัดหนักให้
โอเค เออโอ้โห
โอเคหนึ่งสองสามไป
จบนี้ต้องไหลลงมา เฮ้ย เรายังไม่กลัวเลย
น้องก็มีสักแอะนะอย่างไง
โอเคพร้อมไหม
ไม่ไม่ไม่
เราใส่ให้แล้วเฮีย
สายฮาอย่าไปกลัวดิเอ็งไปส่องเลยดิ
ไม่ ไม่
นี่ไปเฮียหันมามองกล้องหันมองกล้อง
โอเคพร้อมนะครับ จับจับตรงนี้ครับโอเคหนึ่งสองสามไป
<laughs>
ทำไมทำไม
ทำไมต้องทำให้มันยาวขึ้นด้วย
เลยกลัวแล้วเหรอ ตอนแรกบอกสั้นๆอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
โอเค ภูเก็ตกลัวไหมเนี่ย
เงียบเลย
เงียบเลย อย่าไปกลัวคิดไฟเลย
ช็อกไปแล้ว
สองพันโล
เอาร้องเลย
อ้าวเป็นไรลูกกลัวเหรอ
เอา ไปกับพี่สิงห์ไหม
แต่พี่สิงห์เดี๋ยวพี่
เออไปกับพี่ไหม
ไปกับพี่สิงห์ไหม
พาไป
ไปกับพี่ไปกับพี่ไป
ไปไหม
เดี๋ยวพี่สิงห์พาไปช้าๆนะโอ
ไปช้าๆนะ
อ่าโอ
ของจริง
เคนะ
เค
ใส่คิด
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไปได้เลยช้าๆ
ไปเลยไปเลย
เอาไปเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยไปเลยมันไม่มีทางร่วงแล้วลูก
ช่วยด้วยนี่มันอะไรเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ช่วยด้วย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 จะตายแล้ว กี่ด่านแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไปหน่อยนึง
เดี๋ยวเราไปคู่กันนะโอเคไหม
อ้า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  อีกกี่ด่านเนี่ย
ก็อันนี้ด่านที่สี่ภูมินับดิเราทั้งหมดสิบแปดอ่ะตอนซื้อบอกจะเอาสามสอง พอตอนเล่นปั๊บสองด่านบอกจะเอาเหลือน้อยแล้วทีนี้ พี่เขาแขวนว่าเขามี safety หมดแล้ว
ใช่ครับ
มันตกไม่ได้เนี่ยแต่เราอย่าไปแกะอันนี้ออกเห็นไหมเนี่ย เนี่ยที่พี่เขาคล้องไว้เนี่ย
อันนี้แค่เดินอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องโหนแล้ว
เดินไปเดินไปเรื่อยๆอ่าค่อยๆ
ช้าๆนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบชอบ
ไป
ไปเดินเดินเดินคู่กับน้องเลย
อันนี้ชอบ อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
อ้าวขึ้นได้แล้ว
ไม่
<laughs>
โล่งใจแล้ว
พี่กดดันแล้วนะเฮีย เฮียเร็วเฮียเร็ว เฮียเร็วเฮียเร็ว
โอ้โหใครเขย่าให้ผมอยู่เนี่ย
ไม่ได้เขย่ามันเป็นสลิง
ถึงแล้ว ไหนอ่ะ
เรานับ
ไม่เป็นไรเป็นไร อ่ะโอ้โอ้โอ้ ปามา
เดี๋ยวพี่ก็พาไปนิ่มๆแต่เดี๋ยวป้าลงไปยืนเป็นเพื่อนเร็วๆเลย ป้าเดี๋ยวดูเฮียนะ
หนึ่งสองสาม
พี่ก็ไปช้าๆ
ห้อยขา
เห็นไหมพี่ก็ไปเนี่ย ค่อยๆลงไป
อ้าย
น้องน้องกอดคุณพ่อเลย
อ่า
อย่างนั้นเลย โอเค
โอเค เออปึ๊บไปไปไปไงเอาไงหน้าให้พี่เขาถ่ายรูปหน่อยเอ้ยสองนิ้วเลย เออค่อยๆไป อ่า ไม่มีอะไรอย่าไปดูข้างล่างเลย อ่าดูข้างบนไว้อย่าไปดูข้างล่าง โอเคนะ
นี่เห็นก็ง่ายแล้วมันเหมือนเดิมแล้วก็เดินบันไดเดี๋ย
ได้
easy แล้ว
อุ้ยไม่ easy ละขี่แทบพลาด
ตอนแรกบอกกี่ด่านนะ
สามสิบสอง
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ขอแค่ห้าด่าน
<laughs>
แล้วน้องอ่ะถ่ายตัวได้ไหม
ขาสั่นแล้วอ่ะ โอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับกับกิจกรรมที่ Hanuman World นะครับ ก็
เสียวตาย
ก็
เสียวอย่างเดียวเหรอหรือมีอย่างอื่นด้วย
ก็เจ๋งดี <laughs> ถ้าใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็อย่าลืมมาที่ Hanuman World นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย